สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้เรามาติดตามในส่วนของเปลี่ยนโฉมสังคมไทยใหม่ด้วยคำว่ากบช.นะคะกบช.คือกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนนะคะ จากนี้ไปจะมีการคุ้นหูมากเลยสำหรับกบช.และเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสังคมไทย ชีวิตหลังเกษียณของประชาชนคนไทย เพื่อให้คนไทยมีรายได้หลังเกษียณนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ครม.ไฟเขียวกฎหมาย 2 ฉบับนี้แล้วค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
หลังการประชุมครม.เมื่อวานนะคะ วันที่ 30 มีนาคม 2564 ซึ่งครม.ได้ไฟเขียวร่างกฎหมาย 2 ฉบับ หวังสร้างหลักประกันใบเกษียณตั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติให้คนทำงาน ไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่งเงินเข้ากองทุนได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 60 ปีค่ะ ซึ่งหลังประชุมครม.นะคะ คุณผู้ชมในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วล่ะค่ะ ครม.ได้อนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติรวม 2 ฉบับ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1 ก็คือ จะตั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติหรือว่ากบช.ซึ่งต่อไปนี้สังคมไทยก็น่าจะรู้จักคำว่ากบช.มากขึ้นนะคะ โดยในการตั้งกบช.ขึ้นมาก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพภาคบังคับนะคะคุณผู้ชมสำหรับแรงงานในระบบทั้งลูกจ้างเอกชนลูกจ้างชั่วคราวของราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่องค์กรมหาชน และก็พนักงานรัฐวิสาหกิจ หมายถึงคนที่ไม่เคยเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาก่อน ก็จะพักเข้าในส่วนของกบช.ทั้งหมดค่ะ 3 ก็คือกำหนดให้ลูกจ้างที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยและไม่เกิน 60 ปี ที่ไม่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพต้องเป็นสมาชิกของกบช.เป็นภาคบังคับนะคะ ส่วนการกำหนดส่งเงินสมทบนะคะ ก็กำหนดให้ลูกจ้างและก็นายจ้างส่งเงินสมทบแต่ละฝ่ายแบ่งเป็นปีที่ 1 ถึง 3 นะคะ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 ของค่าจ้าง แล้วก็ปีที่ 4 ถึง 6 นะคะ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 ของค่าจ้าง แล้วก็ปีที่ 7 ถึง 9 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 7 ของค่าจ้าง ส่วนปีที่ 10 เป็นต้นไป ไม่น้อยกว่าร้อยละ 7 ถึง 10 ของค่าจ้าง โดยกำหนดเพดานค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 60,000 บาทต่อเดือน กรณีลูกจ้างเงินเดือนน้อยกว่า 10,000 บาทให้นายจ้างนะคะ ส่งเงินฝ่ายเดียวหากลูกจ้างและก็นายจ้างต้องการส่งเพิ่ม สามารถส่งได้สูงสุดไม่เกินร้อยละ 30 ของค่าจ้าง โดยไม่จำกัดเพดานค่าจ้างค่ะ ส่วนการรับเงินจากกบช.นะคะ เมื่อสมาชิกอายุครบ 60 ปี สามารถเลือกรับบำเหน็จหรือว่าบำนาญรายเดือนเป็นระยะเวลา 20 ปี กรณีเลือกบำเหน็จได้รับเงินเท่ากับจำนวนเงินที่สะสมที่ลูกจ้างส่งนะคะ ในส่วนของเงินสมทบจากนายจ้างรวมผลตอบแทนกรณีเลือกบำนาญนะคะ ในกรณีเลือกบำนาญนะ แล้วต้องการเปลี่ยนเป็นบำเหน็จก็สามารถทำได้ เช่น รับบำเหน็จแล้ว 5 ปีต้องเปลี่ยนเป็นรับบำนาญแล้ว 5 ปีนะคะ มีความประสงค์จะเปลี่ยนเป็นบำเหน็จก็จะได้รับเงินเท่ากับเงินบำนาญ 15 ปีที่เหลือ กรณีทุพพลภาพหรือว่าบาดเจ็บป่วยใกล้ถึงแก่ชีวิตนะคะ ครบ 60 ปี เมื่อออกจากงานขอรับเงินสะสมแล้วก็เงินสมทบบางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทางรัฐบาลอยู่ในส่วนของภาคบังคับนะ หากเงินเดือนของลูกจ้างที่มีเงินเดือนน้อยออกไปเลยหรือเปล่า ก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องนี้ต้องติดตามรายละเอียดกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าวันนี้ครม.ไฟเขียวตั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติสร้างหลักประกันวัยเกษียณ 60 ปี ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม เพราะว่าในสังคมไทยในปัจจุบันต่อไปในอนาคตนะคะคำพูดที่ทุกคนจะรู้จักมากขึ้นก็คือกบช.ค่ะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียแน่นอนค่ะ แต่ยังไงวันนี้จุดเริ่มต้น 30 มีนาคม 2564 เริ่มแล้วค่ะ กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติสร้างหลักประกันวัยเกษียณ ซึ่งตอนนี้ครม.ไฟเขียวไปแล้ว เดี๋ยว Esan Zap จะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารให้อย่างต่อเนื่องนะ เรื่องดีก็คือมีเงินบำนาญบำเหน็จบำนาญหลังเกษียณ ข้อเสียก็คือถ้าหากว่าโดนหักในส่วนของ แต่ละเงินเดือนเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนาะ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ